เนื่องจากเมื่อคืนนอนตีห้านะคะทำให้สมองมันเบลอ กดปิดตั้งนาฬิกาปลุกโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวจ้า ต้องรีบลงไปทำกากหมูละ เหมือนในท้องยังมีพิซซ่าที่กินเมื่อคืนอยู่เลยอะ
พี่ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วมันไม่เรียก ลงมาข้างล่างร้านเลิกแล้วร้านปิดแล้วทำเสร็จหมดแล้วนะคะ คุณเจี๊ยบเลขาที่ออฟฟิศโทรมาบอกว่าเพิ่มอีกหน่อยนึงไม่ทันร้านปิดแล้ว ปกติรสดั้งเดิมนะคะ จะขายดีที่สุดนะคะ อันนี้เราก็ผึ่ง ให้น้ำมันออกมาอีกทีนึงแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วดูดิแห้งเลย เพราะว่าหนูนะทอดสองรอบนะคะแห้ง แล้วก็อันนี้ จะให้ดูว่าปกติอ่ะมันได้ชิ้นยาวๆแบบนี้ด้วยนะหนูน่าต้องทำการหัก เพราะว่าน่าใส่กระปุกไม่ได้ ก็มีคิดเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนแพ็กเกจเป็นซองดีไหม หรือว่าไม่ไม่ก็หักก็ได้เนาะเพราะว่าก็กินกรอบๆได้อยู่ดี เนี่ย ยาวแบบเนี้ย นั่งลงนั่งลง ไม่มาช่วยงานลืมถ่ายเลยแพ็คไปเกือบหมดแล้ว เกือบหมดแล้ว เหนื่อยมาก ส่วนใหญ่ออเดอร์ออกทาง Shopee หรือ Lazada มากกว่า
ถ้าเป็นน้ำมันก็จะเป็น Lazada ส่วนกากหมูก็จะออก Shopee ซะส่วนใหญ่ค่ะ
แล้ว Shopee ลดอะไรออกมากสุด
ดั้งเดิมกับไข่เค็มที่ขายดี
ดั้งเดิมกับไข่เค็มเห็นไหมบอกแล้วค่ะ
ใช่ Lazada ก็เหมือนกันก็ออกไข่เค็มบ่อยกากหมูที่ลูกค้าสั่งกันนะดั้งเดิมกับไข่เค็มเหมือนกัน
ลูกค้าประจำเยอะไหม
มีค่ะบางคนแบบสั่งสี่ห้ารอบก็มีอะจำชื่อได้เลย
เหรอไหนพูดสิชื่ออะไรเผื่อเขาจะดูไม่ได้เป็นการประจานนะคะแต่เป็นการสรรเสริญ สรรเสริญคนที่มาซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกสี่ห้ารอบนะคะ
ใช่เป็นผู้ชายด้วยนะที่มาซื้อซ้ำอะ
เป็นผู้ชายแสดงว่าไปกินแกล้มเบียร์หรือเหล้าหรือเปล่าหรือเอาไปให้เมียทำกับข้าว เจอแล้วเจอแล้วชื่ออะไร
สิทธิกร
คุณสิทธิกรคะเราจะปรบมือสรรเสริญให้คุณตบมือหน่อยสามที <laughs> หลายทีเลยขอบคุณคุณสิทธิกรมากนะคะสำหรับการซื้อกากหมูอย่างสม่ำเสมอนะคะคุณสิทธิกรเขาซื้ออะไรส่วนใหญ่
ล่าสุดนี่ซื้อ sour cream สามไข่เค็มสามดั้งเดิมสาม
ซื้อเก้ากระปุกแต่เขาไม่กินแซ่บเขาไม่กินต้มยำใช่ป่ะเขาไม่เคยสั่งต้มยำเลยเหรอ
เคยค่ะจะสั่งแบบหนึ่งสองอะไรเงี้ยสั่งน้อย
อ๋อ แสดงว่าเขาติดใจรส sour cream ดั้งเดิมไข่เค็มมากสั่งอย่างละสามสิทธิกรนายเยี่ยมมาก ใครอยากจะโดน call out ในนี้นะคะซื้อเข้ามาหลายๆครั้งค่ะเดี๋ยวอ้อเขาจะจำชื่อได้นะคะเดี๋ยวเราจะสรรเสริญไปพร้อมๆกันนะคะเพิ่งออกมาจากออฟฟิศนะคะวันนี้คือเหนื่อยมากเพราะว่ามีน้องแอดมินที่เขาคอยต่อออเดอร์ลูกค้าลาป่วยไปเพราะว่าเขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะมาได้แล้วเขาก็ไข้ขึ้นหนักมากหนูนะเข้าใจบางคนไข้ขึ้นแต่ว่าไม่ได้ครั่นเนื้อครั่นตัวมีแรงแต่ว่าน้องเขาอะผอมตัวเล็กมากสูงประมาณหนูนามั้งแล้วก็แบบผอมกว่าหนูนาแบบหนูนาว่าเขาน่าจะหนักสี่สิบ สี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้มั้งคือเขาผอมมากเลยอะนั่นแหละก็อาจจะมีผลในการที่ทำให้เขาอาจจะปวดเมื่อยกระดูกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากหรือเปล่าแล้วเขาก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยไม่มีคนช่วยไปหนึ่งแรงนี่ทำให้ทุกอย่างยุ่งวุ่นวายมากเลยนะหนูนาก็เลยต้องไปติดสติกเกอร์ต้องไปแพ็คด้วยเพราะว่าที่ออฟฟิศหนูนาเนี่ยใช้ขนส่งทั้งหมดสามเจ้านะคะมี เจ เอ็น ที มี Kerry มี Lazada Express ทำเป็นกองๆเอาไว้ระหว่างนี้ก็คือมีออเดอร์เข้าตลอดก็ต้องทั้งแพ็คของเก่าตั้งแต่เย็นวันจันทร์เพราะหนูนาส่งไปประมาณเย็นเย็นวันจันทร์เนอะออเดอร์หลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกส่งวันนี้ตอนแรกนะคิดว่าหนูนาแพ็ควันจันทร์เนี่ยออเดอร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์หมดแล้วสรุปน้องอ้อที่ออฟฟิศเขาบอกว่าไม่ใช่นะเสาร์อาทิตย์เนี่ยออเดอร์ยังไม่หมดเพราะออเดอร์ของ Lazada เรา co กับ Lazada แล้วเนี่ย Lazada จะต้องเข้ามารับที่ออฟฟิศเราเท่านั้นนี่ก็เอาเหรอ ที่แพ็คไปนี่ไม่มีของ Lazada เลยเหรอ หนูนาก็แบบโอ้ยแอบนอยนิดนึงว่าอ้าวงี้คนที่สั่งจาก Lazada ก็อาจจะได้ของช้า เพราะว่า Lazada Express เขาไม่ให้จัดส่งเองก็คือต้องมารับที่ออฟฟิศเท่านั้น เพิ่งทราบเมื่อเช้าก็คือทุกอย่างคือยุ่งมาก แล้วตัวเองก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ตอนแรกหนูนะไม่คิดว่ายุ่งขนาดนี้ ก็ลืมคิดกลับไปว่าตอนนี้คือสิ้นเดือน คนก็คือสั่งออเดอร์มาเพิ่มเยอะขึ้นมาก นั่นแหละค่ะ ไม่มีเวลาถ่ายให้เพื่อนๆดูเหมือนทุกๆคลิปเนาะ แล้วก็หนูนาเห็นว่าแฟนหนูนามากินข้าวบ้านหนูนาบ่อยแล้ว หนูนาก็ควรที่จะมาเยี่ยมป้ามามาหาเขามากินข้าวบ้านเขาบ้าง ลงไปนะคงจะต้องใส่หน้ากากด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ safe ที่สุดก็คือดีที่สุดนะคะ จริงๆอะออกมาจากออฟฟิศพักนึงแล้วนะนั่งอยู่ในรถหน้าออฟฟิศเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงพอดีหนูนาเนี่ยมีอะไรในหัวกับความคิดเห็นในสังคมไทยที่คิดต่าง ในหัวมีเยอะมากๆนะคะ อยู่ดีๆก็คิดขึ้นมาว่าหนูนาจะเขียนบทความสั้นๆ เพื่อเป็นการระบายความคิดเห็นของหนูนา ไม่ได้เรียกว่าการ call out เพื่อสร้างจุดยืนนะ หนูนามีจุดยืนของหนูนาเรื่องการเมืองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหนูนาออกมาพูดในประเด็นที่ว่า ทุกวันนี้ให้เห็นด้วยกับความคิดต่าง รับจุดนี้ให้ได้ก่อนนะคะ เพราะการที่บางคนไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นนั่นคือเขาเลือกที่เขาจะไม่แสดงความคิดเห็น ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีจุดยืนนะ เข้าใจไหมอะจุดยืนของทุกคนเราต้อง respect หนูนาเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนน่ะด่ากันน่ะหนูนาไม่ชอบการกระแทกกันกระทบกระทั่งกันแม้กระทั่งความคิดเห็นที่ต่างอะนาอยากจะเข้าไปคุยด้วยซ้ำว่าคนเนี้ยคิดต่างกับหนูนาเพราะอะไรจริงๆนะไม่ได้รู้สึกเกลียดเขารู้สึกอยากศึกษาเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือความคิดของนาจริงๆเพราะนารู้สึกว่าบนโลกอะมันมีหลายร้อยแปดพันอย่างแค่เรื่องง่ายที่สุดเนี่ยคนในครอบครัวหนูนาเนี่ยพี่น้องสี่คนเนี่ยแต่ละคนยังชอบไม่เหมือนกันเลย น้อยมากที่จะมีอะไรชอบเหมือนกันน้อยมากเลยนะถามว่ามีไหมมันก็มีอันนี้คือแค่หน่วยครอบครัวสี่คนแล้วบนสังคมไทยเรามีเป็นกี่ล้านคน เราจะให้ทุกคนมาคิดเหมือนจากเราไม่ได้หรอกสำคัญที่สุดคือ respect เราต้องเคารพในความคิดเห็นของคนอื่น หากคนอื่นคิดต่างจากเรา ไม่ใช่ว่าเขาจะเลว ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ดี ไม่ควรคบเขา มองเหยียด ดูถูก ดูหมิ่น ไม่ควรเลย เพราะว่าบางทีต้องอย่าลืมว่าใช่ว่าความคิดเราจะถูกเสมอนะ หนูนาเกิดมาอายุสามสิบหกเนี่ย บางอย่างนาคิดมาตลอดว่าความคิดนี้หนูนาถูก แต่อยู่ดีๆ เพิ่งเมื่อวานเนี่ยอาจจะรู้สึกเอ้ย จริงเหรอ นี่คิดมาตั้งนานว่ามันถูกจริงๆ เออ มันดันผิดว่ะ หรืออะไรที่เรารู้มา คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นมาตลอด จริงๆ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใครถ้าเราไม่รู้จักเขาดี อย่าตำหนิใครหากเราไม่รู้แก่นจริง ๆ ว่าทำไมเขาคิดแบบนั้น บางทีสิ่งที่เขาแสดงออกมา เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ เขาแค่ทำตามตามกัน สังเกตไหมว่าคนที่แชร์อะไรแบบเรื่อยๆ เขาแค่แชร์ เขาแค่แชร์ เพราะเขารู้สึกเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของกระแสความคิด ตอนเนี้ยมันไปในด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ โอเคเขาเห็นมาเขาก็แค่ผลักตามกระแสไป เขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำเขาอาจจะคิดต่างด้วยซ้ำแต่เขาก็แค่ผลักตามกระแสไป เพราะเราไม่ทราบความคิดเขาด้วยซ้ำอ่ะนึกออกไหมอย่าตัดสินอะไรใครตอนที่เรายังไม่รู้ ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ศึกษาเขาอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือแก่นที่หนูนาเขียนลงไปในบทความตรงนี้ใส่ใน Facebook หนูนาด้วย ถ้าเกิดว่าใครติดตามหนูนานะ คือหนูนาใน description box ข้างล่างหนูนาเขียนแค่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เพจของหนูนาเฉยๆหนูนาไม่รู้นะใส่ Facebook หรือเปล่าก็ลองลองไปตามอ่านได้นะหนูนาไม่ชอบคนที่ดูถูกความคิดต่างเพราะแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะคิดมีคนมาถามนานาชอบสีอะไรหนูนาบอกว่าหนูนาชอบสีดำกับหนูนาชอบสีแดงไม่มีนัยยะอะไรแฝงทั้งนั้นนาพูดตรงนี้เลยก็ได้อะหนูนาไม่ใช่เสื้อแดงแต่ทำไมนาชอบสีแดงอะหนูนาไม่ชอบแค่ว่าตอบว่านาชอบสีดำหรือสีแดงหนูนาชอบอธิบายเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นวลีสั้นๆแล้วตอบออกไปอะมันสามารถทำให้ข้อมูลบิดเบือนหรือทำให้ ข่าวสารบิดเบือนได้เช่นเดียวกันการที่นาชอบสีแดงไม่ใช่แปลว่าหนูนาเป็นคนเสื้อแดงเข้าใจสิ่งที่นาพูดไหมอะเป็นข้อเสียของนานะเพราะนาเป็นคนน้ำเยอะนาเป็นคนชอบอธิบายนาพูดอะไรสั้นๆไม่เป็นแฟนหนูนาก็เลยจะชอบแบบเออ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 แล้วแต่ละกันก็คือรำคาญที่นาจะพูดหรือที่บ้านหนูนาก็จะขี้เกียจฟังเพราะว่าน้องชายสามคนเวลานาจะพูดอธิบายอะไรเขาก็คือเดินไปนู่นนู่นนู่นแล้วก็คือขี้เกียจฟังหนูนาพูดอะนาพูดจนน้ำลายแตกฟองเอาเงี้ย เพราะฉะนั้นบทความที่นาเขียนคือเคารพความคิดคนอื่น ถ้าคิดต่างออกไปก็ให้ไปคุยไปพูดคุยกันดีกว่ามาทะเลาะกันนะคะ สร้างความแตกแยก แล้วก็อย่าไปว่าคนที่ไม่ call out คนที่ไม่แสดงความคิดเห็น แปลว่าเขาเลือกเขาตัดสินใจแล้วที่เขาจะไม่แสดงความคิดเห็นด้วยเหตุผลตืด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 บางคนเลือกไม่ได้ที่เขาจะยืนอยู่ในจุดที่เขาไม่อยากยืน การที่เขา call out ออกมาอาจจะมีผลกระทบต่อตัวเขาก็ดีก่อนหน้าที่การงานก็ดีต่อครอบครัวเขาต่อคนรอบตัวต่ออะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ทุกวันนี้ขอแค่คุณน่ะมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อหน่วยเล็กที่สุดคือครอบครัว มีความรับผิดชอบของคนรอบข้าง แค่นั้นก็คือเป็นสิ่งที่นารู้สึกว่าดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่ต้องไปมองไกลถึงระดับชุมชนสังคมประเทศขนาดนั้น เพราะว่าเราอ่ะเป็นแค่น็อตตัวเล็กๆ แค่เราอ่ะทำตัวให้มีประโยชน์อ่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับครอบครัวของเรา โฟกัส ดอกจัน ครอบครัวของเรานะคะสำคัญที่สุดนะคะ เป็นเนื้อหาเป็นใจความเป็นประเด็นหลักที่หนูนาพูดลงไปในบทความนะคะ ใครคิดเหมือนหรือคิดต่างยังไงกับหนูนา หนูนายินดีเปิดมากๆ มาถกกัน มาอธิบายกันว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ หนูนาคิดแบบนี้อะไรแบบนี้ ถ้าจะให้พูดเรื่องการเมืองหนูนายาวมากจริงๆนะคะ แล้วนาไม่อยากพูดเพราะคนที่มาคอมเมนต์หนูนายังคิดต่าง โอเค บางคนอาจจะ support ความคิดหนูนา บางคนคิดไม่เหมือน แต่ว่าคนที่มาคอมเมนต์เขาคิดต่างกันเองนะไม่อยากให้เขามา conflict หรือว่ามีความแตกแยกดีกว่า เพราะว่าคนเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งเขายังมีความรู้สึกโกรธ มีความรู้สึกโมโห ใครคิดไม่เหมือนเราก็คือไปโมโหเขาแล้ว ถามว่าหนูนาเป็นบ้างไหมนาก็เป็นบ้างแหละ แต่บางทีก็ต้องกัดฟันแล้วก็เออเคารพการตัดสินใจของคนอื่น บางทีนะ คนอื่นคิดไม่เหมือนหนูนารู้ป่ะหนูนาทำยังไง นั่งพูดสิจนเขาเปลี่ยนใจ ก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ หาเหตุผลมา support หาอะไรมา support เพื่อให้เขาเปลี่ยนใจและคิดเหมือนเรา คนเราต้องหยิบยกข้อมูลหยิบยกเหตุผลหยิบยก stat หยิบยกสถิติหยิบยกตัวอย่าง เพื่อให้อีกคนนึงอ่ะเห็นเหมือนเรา ถ้าเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเคารพในสิ่งที่เขาเป็นนึกออกไหมหนูนาเลยทะเลาะกับแฟนบ่อยมากเพราะว่าบางทีแฟนคิดต่างเนี่ยหนูนาก็จะพยายามยกแม่น้ำทั้ง สิบแปด ล้านสายออกมาพูดเพื่อให้เขาอะคล้อยไปกับหนูนา อันนี้คือเป็นนิสัยหนูนามากๆ แต่ถ้าอันไหนที่หนูนาเห็นตามเขานะหนูนาเปลี่ยนใจเลย เพราะว่าเขามีเหตุผลเหนือหนูนาเขามีข้อมูลเขามี stat เอาสถิติมาโชว์หรืออะไรเงี้ยหนูนาแบบเออจริงว่ะก็เชื่อเขาเลยนะคะนั่นแหละค่ะคุยกันด้วยเหตุผลคุยกันด้วยข้อมูลหนูนาว่าเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้อะแล้วคุยกันด้วยไม่ใช่แบบเรื่องอารมณ์อะนะคะ ขอให้คนติดตามหนูนาอย่าทะเลาะกันเรื่องความคิดต่างทางการเมืองนะนาพูดจริงๆว่าเคารพกันอยู่ด้วยกันในสังคมให้มีความสุขมีความรับผิดชอบกันในหน่วยครอบครัวดีที่สุดแล้วรักกันให้มากๆนะคะ วันนี้หนูนามากินข้าวบ้านแฟนนะคะ เหมือนเดิมก็ขอความเป็นส่วนตัวให้กับบ้านแฟนนะนิดนึงนนะก็จะไม่ได้เอากล้องเข้าไปถ่ายพวกเขาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาแบบชอบอยู่กันอย่างเงียบๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันทุกคนหนูนาวาร์ปกลับมาที่บ้านนะคะ คือด้วยความที่ออกจากบ้านแฟนแล้วฝนตกหนักมาก แล้วพอมาถึงที่บ้านเป็นเวลาที่ที่บ้านนากำลังทานข้าวอยู่นะคะ พอดีกลัวเคอร์ฟิวเนี่ยออกจากที่บ้านแฟนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งกลับมาถึงบ้านประมาณสองทุ่มที่บ้านนาก็ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร แล้วระหว่างที่หนูนาอยู่บ้านแฟนแม่ก็ส่งในไลน์มาว่าวันนี้เขาทำแกงไก่หน่อไม้ ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูนาอยากกินมากแล้วนาก็ได้บอกแม่ว่าแม่อยากกินแกงไก่หน่อไม้มาก หรือว่าผัดหน่อไม้ใส่ไก่หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ อยู่ดีๆวันนี้แม่ทำแล้วแม่ก็โทรมาบอกนาตอนเย็น ซึ่งนาก็ตัดสินใจขับรถไปบ้านแฟนแล้วก็ไปกินข้าวแล้วไงนาก็บอกว่าเออให้เก็บไว้ แต่ทีนี้พอมาทันปุ๊บกินข้าวบ้านแฟนแล้วนะแล้วก็กลับมากินข้าวอีกหนึ่งรอบนะคะ อิ่มมากตอนนี้ แต่เมื่อวานที่หนูนากินไฟเบอร์ไปทั้งวันก็คือไม่อึเลยนะคะ จนมาตอนเย็นสั่งส้มตำกินที่บ้านแฟนนะคะ ส้มตำปลาร้าหลังจากที่กินประมาณครึ่งชั่วโมงนั้นแหละออกทั้งท้อง แล้วก็กลับมาที่บ้านก็ปวดท้องอีกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังมีไฟเบอร์ที่หลงเหลืออยู่ในท้องหนูนาผสมกับส้มตำปูปลาร้าไปที่หนูนาเติมเข้าไปในช่วงเย็นนะมันก็เลยยิ่งแบบท้องระเบิดเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ พอกลับมาปุ๊บทุกอย่างมันก็ยังวุ่นวายนะก็เลยรีบกินข้าวแล้วก็รีบเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบวิ่งขึ้นมาข้างบนห้องนะคะ วันนี้ก็จะตะกุกตะกักวุ่นวายนิดหน่อย ตั้งแต่ก่อนที่หนูนาจะเข้าไปในบ้านแฟนนะที่นาเล่าให้ฟังว่าหนูนาได้โพสต์เป็นมินิบทความไปบน Facebook หนูนานะคะ แฟนหนูนาก็อ่าน แฟนหนูนาก็บอกว่าเขียนทำไม ไปออกความคิดเห็นทำไม เดี๋ยวก็โดนทัวร์ลงหรอกพูดกับหนูนาแบบนี้ ส่วนตัวหนูนาไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องกลัวกับการทัวร์ลง เพราะหนูนาอาจจะมองในเชิงบวกมั้ง ตัวหนูนาไม่ได้ตำหนิใคร ตัวหนูนาไม่ได้ว่าใคร แต่ตัวหนูนาแค่พูดว่าตัวเองอะไม่ชอบให้ดูถูกความคิดกันอะเท่านั้นเองเลยอะไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนก็ตาม การเคารพความคิดอะมันเป็นสิ่งพื้นฐานของความให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ คืออะไรบางอย่างอะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าผิดหรือถูก แต่มันอยู่ที่ว่าสมควรหรือไม่สมควรสำหรับหนูนาเนี่ยการคอมเมนต์ในสิ่งที่คิดต่างจากตัวเองอะเป็นเรื่องที่ไม่ผิด แต่การที่ไปดูถูกไปตำหนิไปเหยียดหยามว่าคิดแบบนี้ออกมาได้ยังไง เรียนจบอะไรมา อะไรแบบนี้นะยกตัวอย่างนะนารู้สึกว่าแบบนี้มันไม่น่ารักเลย ไม่ว่าใครจะเรียนจบอะไรมาก็ตาม มันไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัดว่าคุณจะคิดได้หรือคุณจะคิดไม่ได้เข้าใจไหมแต่นารู้สึกว่าทุกคนที่ให้ความเห็นออกมา มันมีค่ากับสังคมมากเลยนะ ทีนี้ต้องไปดูว่าคิดต่างของคุณเนี่ยในเนื้อหาของการคอมเมนต์ออกมามันคืออะไรนะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่หนูนาเขียนในบทความของหนูนาว่าหนูนาต้องการให้ทุกคนเนี่ยเมื่ออยากให้ทุกคนออกมา call out อ่ะคุณต้องอย่าว่าเขาหากเขาแสดงความคิดเห็น ไม่อย่างนั้นใครจะกล้าออกมา call out ใครจะกล้าออกมาแสดงความคิดเห็น ถ้าแสดงความคิดเห็นแล้วดันเกิดไปต่างกับสิ่งที่คุณคิด ทัวร์ไปลงความคิดเห็นต่าง แล้วคนที่เขาแอบแอบอยู่พร้อมที่จะผุดขึ้นมาอยาก call out ออกมาบ้างในความคิดของเขาใครจะกล้าพูด เอาจริงๆนะคะ มันไม่มีใครกล้าพูดหรอกค่ะอายกตัวอย่างแฟนหนูนะแฟนหนูนะเขาเป็นคนแบบอารมณ์เย็น เป็นคนไม่ชอบปะทะ เป็นคนไม่ชอบมีเรื่อง เป็นคนสันโดษ เป็นคนชอบอยู่คนเดียว เป็นคนแบบไม่ชอบไปยุ่ง ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่ชอบไปยุ่งกับคนรู้จัก ไม่ชอบใช้เส้นสาย คือแบบแฟนหนูนะเป็นคนอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นเขาจะแอนตี้ทุกอย่างที่เป็นปัญหาให้กับชีวิตเขา เช่นเดียวกัน เมื่อสังคมไทยมันถูกหล่อหลอมมาแล้วว่าเมื่อเรา call out ออกมา แปลว่าเราอะหาทัวร์มาลงตัวเอง อันนี้เป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยนะคะ เขากลัวการที่จะออกมาแชร์ความคิดต่าง แต่ละคนอาจจะแปลคำว่า call out แตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้หนูนะไม่มั่นใจนะ แต่นะพูดณตรงนี้เลยนะคะว่าคำว่า call out ที่หนูนะเข้าใจในสังคมไทยที่ใช้กันอะมันเหมือนว่าออกมาแสดงสิทธิของตัวเองอะไรประมาณนี้ป่ะ ไม่รู้แต่ความคิดหนูนา หนูนา ให้คำว่า call out อะเป็นเหมือนการที่มาออกความคิดเห็นแชร์ความคิดเห็นของตัวเองเรียกร้องสิทธิของตัวเองอะไรประมาณอย่างนี้สิทธิมนุษยชนเนี่ยความหมายที่แท้จริงอะหนูนายังไม่ทราบเลยเพราะว่าหนูนาไม่ได้ไปศึกษาในตรงนี้นะว่าสิทธิที่หนูนาพึงมีหากหนูนาเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งคืออะไรบ้างในตัวเองอะหนูนาแค่รู้สึกว่าทุกวันนี้เราเคารพตัวเองเราเคารพพ่อแม่เราเคารพครอบครัวเคารพคนรอบข้างทำตัวเองให้ไม่ไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่นแล้วต้องทำตัวเองให้เป็นประโยชน์กับคนรอบข้างด้วยอันเนี้ยหนูนารู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วนะคะอย่างที่นาบอกไปในบทความคือถ้าเกิดคนเรารู้ที่จะให้มันจะไม่มีความวุ่นวายในสังคมนี้เกิดขึ้นแน่นอนเพียงแต่เรากระโดดไปถ้าเรายังไม่ฝึกออกกำลังกายเบาๆเรายังไม่ฝึกวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆแล้ววันหนึ่งเราจะไปวิ่งฮาฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดโลได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการทำดีทุกอย่างอ่ะมันต้องฝึกฝนแล้วก็หล่อหลอมตั้งแต่ตรงนี้ก่อนค่อยๆฝึกทำไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันจะรู้สึกว่าเราจะต้องทำอ่ะยกตัวอย่างเลยนะหนูนาเป็นคนที่เด็กๆอ่ะขี้หลงขี้ลืมหยิบอะไรวางตรงนั้นก็ลืมอะไรแบบนี้บางทีพอเราอ่ะมองอะไรผ่านๆอ่ะเอาของวางเรี่ยราดอะไรแบบเนี้ยป๊าป๊าหนูนาสอนเสมอคือเมื่อก่อนอ่ะเขาสอนเสมอแล้วหนูนาก็เพิ่งจะมาตอนโตเก็ตว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะเฮ้ยมันช่วยจริงๆป๊าป๊าจะสอนเสมอเลยว่าถ้าเราเห็นของอะไรเรี่ยราดตกอยู่ตรงพื้นหรืออะไรอ่ะให้หยิบแล้วก็เก็บแล้วก็ทิ้งให้เรียบร้อยอย่าเดินข้ามไปอย่ามองผ่านไปการที่เดินข้ามไปที่มองผ่านไปอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะเคยติดเป็นนิสัยและเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อก่อนนะก็เป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ลืมทุกครั้งแล้วมันก็บางทีเราไม่ได้ตั้งใจมันมีเศษขยะอยู่บนพื้นสมมตินะหนูนาเห็นแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนหนูนาก็ตั้งใจไม่เก็บขี้เกียจเก็บเออเดี๋ยวก็มีคนเก็บเองหรือว่าเดี๋ยวมีพี่แม่บ้านมาทำความสะอาดเองครั้งแรกถ้าหนูนาปล่อยมันไปได้ครั้งต่อไปในหัวนามองและหัวหนูนามันจะปล่อยผ่านเศษขยะอันนั้นไปเลยเหมือนในหัวไม่คิดแล้วว่าจำเป็นที่จะต้องเก็บไม่ใช่ธุระของฉันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอันนี้เรื่องเล็กๆนะแต่ถ้าสมมติวันไหนเราเห็นเศษขยะเราเห็นปุ๊บเราคิดเลยว่าเราต้องเก็บทิ้งเราเห็นอันนู้นอันนี้เราต้องเก็บเข้าตู้เราเห็นอันนู้นไม่เรียบร้อยเราต้องเก็บเดี๋ยวนั้นเลยมันจะเป็นการฝึกหนูนะก็ไม่อยากจะพูดว่ามันถึงขั้นเป็นวินัยนะคะเพราะว่าวินัยมันอาจจะต้องฝึกที่มันเข้มข้นกว่านี้แต่ว่าการฝึกตัวเองอะให้ทำอะไรแบบนี้นะก็พูดไม่ถูกมันคือการฝึกอะไรแต่ว่าฝึกเป็นนิสัยเอางี้ดีกว่านะคะบางอย่างมันต้องหล่อหลอมขึ้นมาเรียกว่านิสัยทำไปเรื่อยๆมันก็เป็นสันดานเนาะคำว่าสันดานนี่ไม่ใช่คำหยาบนะคือสันดานเนี่ยตื่นขึ้นมานะต้องเลอเสียงดังเงี้ยโอ้โหทำจนเป็นสันดานแล้วอะใช่ป่ะเออตื่นขึ้นมานะต้องบิดขี้เกียจอย่างเงี้ยเอ้ยนาทำจนนาเป็นสันดานแล้วคำว่าสันดานคือมันมากกว่านิสัยอะก็คือทำจนติดชินแล้วสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีหรือเดือดร้อนคนอื่นหรือไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ได้นะแต่หนูนารู้สึกว่าเราควรทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีจนเป็นสันดานมันก็จะช่วยหล่อหลอมให้ตั้งแต่หน่วยเล็กๆความคิดของเราไปจนถึงการปฏิบัติต่อคนอื่นนั่นแหละค่ะอันนั้นเป็นสิ่งที่หนูนาแบบอยากจะพูดให้ฟังบางทีบางอย่างตัวเองก็ทำไม่ได้แต่การที่ตัวเองอะพยายามบังคับตัวเองบ่อยๆบ่อยๆมันก็เหมือนถ้าตัวเองไม่ทำในสิ่งที่เราคิดอย่างเงี้ยมันก็จะละอายใจนิดนึงอะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอยากให้ทุกคนอะเหมือนเวลาไปเสพความคิดเห็นของคนอื่นอะพยายามอย่าไปตัดสินเขาที่ความคิดนะคะอย่าไปว่าอย่าไปตำหนิอย่าไปเหยียดอย่าไปดูถูกพยายามคิดว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ก็ถามเขากลับไปนะเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้ถ้ามีการพูดกันดีๆอะโดยที่ไม่ใช้อารมณ์อะมันสามารถคุยได้นะแต่หนูนะก็เข้าใจบริบทบางอย่างมันไม่ใช่ว่าแบบโอ้เขาร้อนมาอยู่ดีจะให้เราเย็นเป็นน้ำเย็นตลอดเวลาอารมณ์คนเนอะนิสัยคนเนอะมันไม่ใช่พระอิฐพระปูนะนั่นก็เข้าใจแต่ว่าในหน่วยเล็กๆอย่างที่นาบอกถ้าเราหัดฝึกเรื่อยๆอะพยายามสูดหายใจลึกๆจะหลับตาก็ได้แล้วก็ พยายามคิดถึงสิ่งที่จะตามมา ถ้าเราทำสิ่งนั้นแล้วมันจะมีเรื่องไม่ดีอะไรมา แล้วคิดให้มันโหดๆไปเลย เราจะรู้สึกเราจะไม่ทำแล้ว เราจะชะลอสิ่งนั้นนะแล้วเราก็จะมาทำ in a better way อะทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีกว่าสิ่งชั่วร้ายในหัวนะ บางทีรู้สึกไหมว่าเวลาทำอะไรสักหนึ่งอย่างอะมันมีความชั่วร้ายอยู่ในหัว เพราะฉะนั้นเราต้องคิดสิ่งชั่วร้ายเยอะๆ เพื่อจะไม่ให้เป็นสิ่งนั้นเข้าใจปะเหมือนเคยไหมเวลาถือของอะไรหนักๆถือของอะไรที่แบบผมมันต้องตกแน่ ภาพหนูนาคิดขึ้นมาเลยนะว่าหนูนาหกกระลุมแล้วของของตกแตกเสียหายหมดเลย ในหัวเป็นอย่างนี้เสมอเลยทำให้เราแบบต้องระวังต้องระวัง ต้องระวังอย่างเงี้ย เพราะมันก็คืออยู่กับการใช้สตินึกออกไหมเออ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดตกทั้งหมดเนี่ยแม่ต้องด่าแน่ๆป๊าป๊าต้องด่าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแฟนต้องด่าแน่ๆอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบมีสติลองคิดแบบนี้ดู คนเรามันเปลี่ยนแนวคิด แล้วมันก็อาจจะคิดยังไงก็ได้อะเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกัน ก็คือมีสติในการใช้ชีวิต แล้วก็อย่าตัดสินคน อย่าดูถูก อย่าปะทะกัน อย่าแตกแยก ค่อยๆคิด ค่อยๆคุยกันดูนะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกนะ แล้วก็อย่างเรื่องการเมืองนะมาพูดจริงๆนะ มันไม่ใช่ในเรื่องของความคิดเห็นนะ ความรู้สึกหนูนะนะ อันนี้นะขอพูดถึงความรู้สึกหนูนะนะ ไม่ใช่เรื่องของความคิดเห็นนะ หนูนะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของข้อมูล บางคนเขาคิดอย่างนั้นเพราะเขารู้ข้อมูลอันนั้นมา บางคนคิดอย่างนี้เพราะเขารู้ข้อมูลอันนี้ แต่ยกตัวอย่างเรื่องศาสนา มันคือความเชื่อล้วนๆเลยนะ มันคือความเชื่อนะนะเชื่อว่าหนูนาต้องนอนตอนตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที แล้วตื่นมาหนูนาจะรู้สึก active ทั้งวันเลย จะมาเถียงกันทำไมอะว่าบ้านอนตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที นอนดึกไปหัวก็ต้องตื้อสิ เฮ้ยไม่แต่เรานอนตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีเราตื่นมาเราแบบสดชื่นทุกวัน คือจะมาเถียงกันเรื่องนี้ทำไมนี่มันคือความเชื่อนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปหาความจริงกับความเชื่อ แต่ในเรื่องของการเมืองอย่างที่บอกว่าถ้าคนเราคิดไม่เหมือนกันเอาข้อมูลมาสิรู้มาจากไหน แหล่งข่าวเป็นใคร แล้วคนนี้เขาทำงานให้ใคร คนนี้เขารู้มาจากไหน เอาข้อมูลมามานั่งคุยกัน ต่อจากนี้เราจะต้องคุยกันด้วยการใช้สมองนะ ต่อจากนี้เราจะต้องคุยกันโดยการที่ไม่โกรธไม่เกลียดกันอย่าแตกแยกคุยกันดีๆ รู้สึกวันนี้พูดเยอะมากๆ ก็จริงๆไม่ได้ลงลึกในเรื่องการเมืองเลยนะ เพราะว่าบ้านหนูนาเสพข่าวเรื่องการเมืองทุกวัน บอกเลยว่าบ้านหนูนาดูทุกฝ่าย ดูทุกฝ่าย เสพทุกฝ่าย แต่ในที่สุดเราจะมาถกกันว่าทำไมฝ่ายนี้เป็นแบบนี้ และทำไมอย่างนี้มันเป็นแบบนี้ คือมีการคุยกันทุกวันนะคะ ก็สังเกตได้ว่าตรงสภากาแฟเนี่ยหนูนาจะปิดเสียงประจำเลย โต๊ะกินข้าวบางทีก็ปิดเสียงนะคะ มีเปิดบ้างปิดบ้าง ถ้าเกิดว่าไม่มี topic ที่มันเสี่ยงต่อการขัดแย้งกัน เวลาคนมาฟังแล้วคนแบบเออไม่โอเคอะไรแบบเนี้ย ขนาดบ้านหนูนายังคิดต่างเลย จะไปว่าอะไรกับคนอื่น บ้านนาเองก็คือเถียงกันบ่อยมาก เรื่องความคิดต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีน เรื่องเชื้อโรค เรื่องนู่นนี่นั่นก็คือยังคิดต่างกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามคุยกันดีๆ อย่ามีทิฐิใส่กัน ไม่เข้าใจก็คุยกันด้วยเหตุผล คุยกันด้วยข้อมูลนะคะ ไปแล้วไปตัดคลิปก่อนนะ ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากแชร์นะคะ ทิ้งไว้ข้างใต้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าทะเลาะกันนะ <laughs> รักทุกคน